ถ้าดูถูกดูแคลนกันมากๆเนี่ยผมเป็นคนสู้นะหมอเวลาผมสู้ให้คุณศัตรูใหญ่กว่าคุณเยอะที่ผมเดือดร้อนเนี่ยรอดตายมาได้เนี่ยนะครับก็บุญโขแล้วในชีวิตนะใครมีเรื่องกับคุณผมก็รบให้หมดอะมาวันนี้ต่อยใต้เข็มขัดอะเป็นแบบนี้อะตลอดระยะเวลานี่ครับทุกเรื่องที่โดนโดนกันมาเพราะคุณไม่ใช่ที่ผมสู้ให้ เพราะฉะนั้นอย่ามาข่มขู่อะไรกันให้มากคือมาตรฐานนี่ต่ำมากคุณก็เคยเนี่ยนะครับเป็นคนใช้ได้ในบางเรื่อง เรื่องการไม่แตะคนอื่นในครอบครัวที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองแต่มือตกไงไปเจรจาพระเจ้าคนไหนในประเทศไทยที่คุณหยิบยกมากล่าวอ้างให้คนเข้าใจผิดคุณนี่ชักจะมากเข้าไปทุกทีพูดสองแง่สามง่ามสองแง่สามง่ามให้คนเข้าใจผิดและสร้างความเสียหายอย่างท่วมหน้าการออกมาเนี่ยนะครับต่อยใต้เข็มขัดเลยแต่ผมพูดเรื่องคุณบ้างเอาไหมไอ้เรื่องต่อยใต้เข็มขัดไม่ใช่ผมรู้กันทั้งบางแหละแต่เขาเขาไม่พูดกันไงนักการเมืองก็รู้กันทั้งนั้นแต่เขาก็มีมาตรฐานกันอยู่ว่าไม่เกี่ยวเว้ยเขาจะไม่เอาเรื่องส่วนตัว